โอเคนี่เลยฮะเลยดบูไว้ที่ก็เดี๋ยวเนาะเวลาแต่นี่ง่ายดอเนาะอย่าให้ตื่นละ ไว้ Isuzu เนาะแกคมนี่บ่ชากาล้อมเนาะแพ้แม่ซอยเนาะบ้านนึกคนแรกไว้ก่อไว้อย่างมันเนาะแต่เวลาเดือแกว่า Isuzu เนี่ยโปรมันเนาะโปรเนี่ยดู ไม่ตะปุยว่าแต่บ้านน้องมีดีว่ามันเนาะแกโปรเวลาแกเวลานักขาแกนนอนนี่ အပေါ်ခွီချီမနော်ဟိဒီနော်နာ free မနော်ခုနေအဝမယနော်စကွာမနော်ဝဲကောရရမနော်အဝမယနော်စကွာကားတဲ့နေမီအစုမိမတာကြားလဲမနော်အခုနေခါနီတော့ရဟတူလာနော်အစုဝချာကာလောတဲ့မနော်ခုနေတော့ဖဲတော့လွေတော့ရတချို့ဖို့တော့နေရကလေကြောအကားတဲ့မနော်ရကလေကြောရကားနော်မီရရကလေဟာလူကွဲစကွာမနော်ဤကဟာနော်လူကွဲစကွာမနော်မေအခုနေမေ မေကာအစုခါမေမတာကြားလဲမနော်မေကဘာရဆိုင်ရမအခုနေမေကလာ โอเคเนาะเพยดูแพ้นะดูที่ว่านี่เนาะหมดกาล่อมาเนาะปอนแล้วนี่ปลาล็อกคีที่ปลาหมดกาอุดดูเลยเนาะအခုနေတခွေတဲ့ဘာဝနာတနီယရအကပကဟီကလောသေးမနော်တနီယတာတာလောဖေးရကပေါ်မာနာဖိုတဲ့ပေါ်ညောဦးရင်နော်ဘာလဲပေါ်ညောတဲ့နော်မီတီဖဲအကဲဝချကာလောရဖဲမဲဆော်နော်မနော်ဤဆူလောမနော်မဲနမေဘာသာထေရကာတဲ့မိကေနော်ညညောလောနော်တေဝရရနချီပါရဲမတဲ့နထေရချိုဘချကာတဲ့အဝဲအနီလောမနော်တေဝရနေ မဲဖေးရနသူပွေကာဝီတဲ့ဒီမနော်မေတမောကာဘာမီမီယာတချလဲမေကေဖေးပတေရာလောအိုဂျင်နော်နသူဟဲဖေးနေခလခလခချင်းနေတခတခဲတော့ဥပါမနော်လာလခီပါတဲ့နော်ဘာခရာပကုမ္ပဏီခိုင်းမနော်တေကာဖေးနော်ဘာလေရာခခတဲ့တော့ဥလာပါမနော်ဖေးနေဒူဖဲကချကွာနေဝရနာခလလောမနော်မဲ မဲတခိုင်တော့ကောရမကာလောမဲနော်ဒမကာလောမဲတကလဖဲနေပွေကာရီဝနေရွေချိုးပချက်သေးနော်နော်နေရွေချိုးပြီးဘလာနလောဝဒီဇိုင်းခေါပတဲ့ကြိုင်ကြိုင်နော်နတဲပချက်ချိုးမနော်ပြီးတော့ဝဲထော်ရနီနာ ready နော်မနော်ထီချာ โอเคเนาะคอมมิวนิဟဲလရတခွဲတရနေနော်တနိညာဤနေနော်ရကလေချောဤစုတတခွေနော်အကဲဝရဝမယစကွာမနော်ဝမယဒေါ်ဒေါ်စကွာမနော်မေယကြိုင်ဘာယသာမနော်ခုနေရကလေဟာလူကွဲတနီနော်ရကလေဟာလာဒွိုင်ပါဝိုင်နေမနော်ခုနေကလေဒေါ်တခွေနော်တော့ခွေနေဥဖေးနော်မေတချို့ဖုန်နေတို့ရကလေတော့မနော်ခုနေတော့မေ အာနသူချုံမရကာ
အာချုံနက
ချုံအာနုပွပွနေပါဟိဒဒေါ်ချိုပါဟိဒဒေါ်ချိုမ
လူဝါ
ကဲဝရတချာနေမနော်တကလေထောဟာစကွာတီမနော်မေကမာတာချလဲနော်အခုနေနော်နကလေဒေါ်စကွာအီဆုခွေမနော်ကဲပွားခနီဒူလေနီမနော်ခနီဒူပွားပစာတော့လေတော့နီ โอเคเนาะคันนี้รู้ปกเลยท่อแล้วแพดอยเป่าไหวมอเนาะดอยป่าหวายเนาะปกเลยท่อกยอกยอมเนาะดูก็กว่าที่มอเนาะไม่อวิวนี่คือแท้ๆมอเนาะไม่รอมอกาคนเนี่ยไม่ท่อกันเนี่ยมอเนาะ <laughs> အခုနေကဲดูบ้าแล้วล็อกคีเนาะโอเคโอเคลุยไป ပွာတီချာလောတလောတကလေပွာကလီဟဲမှုမနော်ဖေဖေနော်လီဟဲမှုဟီအခုနေခလီတီနော်လီဟဲပွာခကောတလာခီနာရူပွာခလီတီနော်အိုတခလမတပြရပါနော်ခလီတော့ဝကလီဟဲထောဘူး
မအိုလထလေးမော်ရကော
အာအိုရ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 ာတကတူမတကတူမှုဟဲထောတပိုင်အိုရာဖာဂီတီချာလော โอเคเนาะว่าตนี้ยดู บาซีบลูว่าอิสุเนาะยเฮนอสกว่าวินี่เนาะการคู่รูปว่าอรีเดเนาะทอกเจอเดเนาะที่ชาเรามาเนาะการคู่เดมาทอกเจอเดก็มันเดก็มาแกเนาะปกไลเดปกกันยก็กันเดเนาะมาเนาะคนเนี่ยการคู่เนี่ยเราอรีเนี่ยโอ้ดาว่าก่อว่าเนาะอรีก็เตอโทเนาะไม่น่าอดืเนี่ยเดียคุยชีเนาะไม่เดีย
แจกคนละเนี่ย 3,000
อ๋อเสเนาะเสแล้วอรีเนี่ยเตอก็โทมาเนาะคนเนี่ยที่ชาเรามาเนาะ ခုနေ
มันก็
မဲ
ไม่จอแต่ก็อยากแกแคปโฟมา
แค 4มีนะแค4 Isuzu เนาะแม่
จะ แคป อีสูจะเมื่อปฏิบัติ จะถือบุเคอ่ะจะได้ถือแบบว่าหาดอกลูกแกเนาะ
แม่แม่แม่
พอเดี๋ยวก็รถครอบครัวอย่างนี้
อ๋อเหรอแม่
ต่ออย่างนี้มา
แม่แม่
จะแกอีสูปอต่อจ้ะ
อ๋อ Isuzu ปอตอนเนาะหมดกาคุยกันอะไรเดี๋ยว family พัดดูที่มันเนาะหาท่อเราไม่ตอละที่มันที่เครือที่มันที่โอเคเนาะชอบก็เจอไอ้ที่เตอทุนยารุตโซบ้าเนาะแม่แม่
โอเค
คนเนี่ย
บอกกาการถือหย่อเย็นถือเนี่ยในเชื้อเจเนี่ยนุยมาถือเนี่ยดีกว่าละ
อ๋อที่ก็ตามดาแกว่าตาก็ว่าอ้วนเนาะตาก็
ตะก็ว่าถือเนี่ยตะก็บาสิปีถือเนี่ยจ้ะ
อ๋อตาก็อันนี้ตชีเนาะตาก็บาสิปีดอไม่รอแกว่าอยู่ก็ตาก็เนาะเธออันนี้น่ะจีมีอ้วนนุยมาเบลเนี่ย
นุยมา
น่ะเธออันนี้เหรอเนาะเธออันนี้ตามดาเรือแวว่าบาฮิลอตลาเนี่ยจ้ะล่ะ
ถือเนี่ยดีกว่าละ ตลาดเนี่ย ประมาณ13,000ใช่ไหม
อ๋อตลานี่ตะกลาเติมมาบาฮิลอเวลาเนาะไม่
แต่ว่าเจเป็นแดาวเนี่ยนุยมาเบลละจ้ะ
บาใช่ อ๋อโอเคอย่างนั้นก็เลยเธอเราโคตัวเนี่ยนุยมาเบลไม่อ้วนเนี่ยแกหรอนะแม่คนนี้ล่ะแม่
โอเคแต่ว่าจะมาเซลล์แต่พี่บ่าวอธิบายลูกค้าว่าเอกสารใช้ง่ายไง
อ๋อแม่
เอกสารสำหรับการใช้ออกรถนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ไม่มีทะเบียนเกษตรก็ออกได้ครับออกง่ายไม่ต้องใช้เลยนะครับ ออกง่ายๆครับ
บริการเซ็นสัญญา
บริการเซ็นสัญญาถึงบ้านเลย รับจองถึงบ้านครับ
รถ
ลูกค้าไม่ต้องมาที่โชว์รูม
ครับ
เซลล์มีบริการไปหาเลยนะครับ ถึงบ้านเลย
รถมีพร้อม
รถมีพร้อมพร้อมส่งมอบครับ ทุกไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวหรือ
แคป
แคป 4x4 นะครับ พร้อมเลย
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ Jor Law Eh นะครับที่มาโปรโมทรถนี้นะครับผม
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ